อ่ะสวัสดีครับพบกับช่างก๊อฟเทสก่อนส่งวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดเอ้ย วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ <laughs> เดี๋ยว สิบเอ็ดเดือนเจ็ดหกหกนะครับผมอ่าก็คือ จะเป็นงานตู้ Rack Power นะครับผม Rack Power นะครับผมอ่าอนาคตอนาคตอันนี้คือลูกค้าสั่งแค่ตัวเดียวนะก็คือสี่ Channel ขับ sub สิบนิ้วปั๊มคู่หนึ่งหรือหล่อหนึ่งดอกแล้วก็กลาง หกจุดห้า สี่ดอกแหลมสี่ดอกครับผมประมาณนั้นเนาะเออสเปคเบาๆราคาเบาๆนะครับผมอันนี้ อันนี้สเปคที่ไม่รวม สวิทชิ่ง นะครับผมเออไม่รวม สวิทชิ่ง สองพันเก้าร้อย รวมส่งนะครับเออราคาเบามาก แต่พลังเสียงเร้าใจแล้วก็อนาคตลูกค้าสามารถเอาไปต่อยอดใส่ power ได้อีกหนึ่งตัวชั้นล่างนะครับ power ขับ sub หนึ่งตัวชั้นล่าง อ่าประมาณนั้นครับผมหรือจะเอาแค่ตัวเดียวก็พอเพื่อสายฟังนะครับผมสายฟังเพราะ อ่า หรือว่างาน meeting เล็กๆของตัวเองอย่างเงี้ยกับเพื่อนพัดลมดูดเข้าและดูดออกแบ่งชั้นโซนกันนะครับผมให้วนตรงนี้ ให้วนตรงนี้วนกลับมาอ่าครับผม เนี่ยเออเย็นฉ่ำแล้วก็ ที่ต่อแบบ Speakon อ่า Speakon อันนี้เป็นเบอร์หนึ่งนะ ต่อหมายเลขหนึ่งหมดเลยอ่าลูกค้าเขามีสายพ่วงอยู่แล้ว นะครับผมอ่าอันนี้ต่อ Speakon ให้แล้วก็อันนี้คือ Speakon test ของก๊อฟนะครับอาจจะลุ่มล่ามไปหน่อย ประมาณนั้นเนาะแล้วก็ test เลยอ่ะทีนี้ต่อ sub หนึ่งดอก อ่าพอดีก๊อฟลองหมดแล้วทุกก็ออกครบต่อ sub สิบนิ้วหล่อหนึ่งหกหนึ่งดอกครับผมแล้วก็กลางหกจุดห้าแหลมอ่ะ เอาไว้ test นะครับ ตอนนี้ก๊อฟกำลังไล่ซื้อพวกชุด test มาอยู่เนี่ย อ่าเอาตู้ใหญ่สองใบแล้วก็เบส อ่าค่อยๆไล่ อ่ะอันนี้ก็ test เลย อ้าวลืมกดเพลง สามารถอ่าร้องเพลงอ่าไมค์อิสระได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวก็ stop stop คลิปไว้ก่อน อ่ะทีนี้คลิปต่อนะครับผมก็คือจะเป็นไมโครโฟนนะครับอ่านี่ฮะอ่า อันนี้ไมค์ตัวหนึ่งเก้าเก้านะครับผมเก้าสิบเก้าบาทใน Lazada สั่งซื้อกันได้เลยครับผมอ่าแต่ถ้าจะเป็นตัวละสามร้อย สองร้อยขึ้นไป สี่ห้าร้อย เสียงมันจะดีมากๆครับผมแล้วก็ไม่มีซ่าเสียงซ่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมอ่ะอันนี้กล่าวตามจริงนะครับประมาณนั้นเนาะ โลตัสโล โลตัสโล โลตัสโลโลหนึ่งสองสามสี่โล อ่ะประมาณนั้นเนาะก็คือสามารถ ตั้งไว้ตรงนี้ได้เลยอ่าเสียงไมค์ไม่เกี่ยวกับเสียงเพลงนะครับเสียงเพลงอยู่นี้อ่า อ่าประมาณนั้นเราอยากจะประกาศธรรมดาก็ได้หรือว่าจะเล่นกีตาร์ เล่นกีตาร์แล้วก็อ่าไมค์ลอยก็ได้ไมค์สายก็ได้ตามชอบนะครับผมประมาณนั้นเนาะอ่ะ ทีนี้ก็เพลงต่อเลย อ่าแรงครับเบสแรงอยู่ตัวนี้อ่า modify ภายในก็บัตร G เสริมตัว R ประมาณนั้นครับให้วิ่งผ่านง่ายๆประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ใส่ C อ่า C ที่ให้มาใน power มันจะเป็น หนึ่งศูนย์สี่ สีส้มนะอ่าอันนี้มันจะราคาเบาก็ใส่เสียงเข้าเป็นภาคของ หนึ่งศูนย์สี่ เจ ร้อยโวลต์ตัวเหลือง poly poly นะครับดังดีนะครับผม poly poly จะดังดีในอ่าสายอ่าคนอ่าคนที่เล่นเครื่องเสียงหรือซ่อมหรือว่าอ่าช่างต่างๆเขาเขาจะรู้ว่า poly ดังดีนะครับผมอ่า poly สีเหลืองนะ ดังดีดังใสอ่าตอนแรกมันจะเป็นอ่าเซรามิกหนึ่งศูนย์สี่แล้วมันจะเสียงมันจะแข็งๆหน่อยใช่ไหมเออตามมันเนาะสายช่างรู้กันเร่งไม่แรงนะอ่าอ่าเรื่องความร้อนไม่ต้องห่วงนะครับอ่าก็